ประดับโคมด้วยความสวยงามนะครับ
ร้อนๆเลยนะคะ
น้ำจิ้ม
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะตัวนี้
กุ้งจ๋าปูจ๋า ครับโอ้นี่ชิ้นยักษ์
ปี
สวัสดีจังหวัดลำพูนนะครับตอนนี้ก็จะพากันมาดูบรรยากาศภายในงานแล้วก็มาดูของกินกันยามค่ำนะครับสวัสดีคุณนกเอี้ยง
สวัสดีเจ้า วันนี้พามาแอวงานเทศกาลโคมแสนดวงที่จังหวัดลำพูนเจ้าเป็นการแขวนโคมที่สวยที่สุดเนาะ
เจ้า อ๋อ
ในจังหวัดลำพูนมีทุกปีเจ้าก่อนที่จะถึงเดือนยี่เป็งเพื่อนก็จะมีประเพณีนี้ขึ้นมาเนาะ
ครับ
รถเต็มเลย
ใช่
มันมาแอวกันเปิ้นมาแอวกันหน้าขนาดเนาะแล้วมีของกินเยอะแยะมากมายจะไปแขวนก่อนหรือเดินกินก่อนไปที่
ครับ น่าจะเดินดูของ
ไปแขวนก่อนไหม เพื่อเราซื้อกินทีหลังไง
อ่าแล้วแต่ครับ
เนาะ
ป่ะ
เราไปแขวนโคมข้างในวัดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวออกมาเดินซื้อของกินจ้ะ
ครับ ครับตรงนี้ก็เป็นวัด พระธาตุหริภุญชัยนะครับ โอ้ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาแขวนโคมกันในวันนี้นะครับงานมีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ด กันยาถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
เนาะเดี๋ยวจะพาไปชมความสวยงามของการแขวนโคมข้างในเนาะไปรถมา
ครับ น้ำส้มปล่อยอ๋อไม่ใช่น้ำมันนะเป็นน้ำส้มปล่อยครับ
เสื้อมันจะเป็นน้ำมันเอาไปหยอดที่จุดไฟเนาะ
ครับ
หยอดตู้เลยลูกสี่สิบบาท
ก็มี ดอกไม้
เกิดวันไหนเจ้ากลางวัน
น้ำส้มปล่อยวันพุธกับวันจันทร์เจ้า
อ๋อพูดกลางวันเนาะ
มาจุดเทียนประจำวันเกิดเนาะ
เจ้า
ครับ
เป็นตัวใดค่าชุดละ
พูดเจ้า ชุดละสามสิบบาท มีเลขตังก่อนเนาะมาหยอดตู้เจ้าได้เจ้า
ไปแล้วให้เผื่อเลยเนาะไปเดี๋ยวพาไปไหว้พระเจ้า
ครับ ประดับโคมด้วยความสวยงามนะครับ แสงไฟยามค่ำ
เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน เป็นส่วนหนึ่งของประเพณียี่เป็งหรือเทศกาลลอยกระทงเจ้า เพื่อเป็นการน้อมถวายเป็นพุทธบูชาพระธาตุหริภุญชัย และถวายสักการะแด่พระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งเมืองลำพูน ทุกๆปีเมื่อถึงงานเทศกาลยี่เป็ง จาวล้านนาจะนิยมประดับประดาตกแต่งบ้านเรือน ด้วยการจุดผางประทีปหรือประดับโคมไฟอย่างสวยงาม ให้มีความสว่างไสวตลอดช่วงเทศกาลเจ้า
ทำการเวียนเทียนกันเนาะ
ชาวล้านนาเชื่อว่าการประดิษฐ์โคมหรือถวายสักการะเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าที่ประทับบนสวงสวรรค์ และแสงประทีปจากโคมจะช่วยส่องประกายให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองและมีความสงบร่มเย็นผาสุกเจ้า สามารถบูชาโคมได้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร พร้อมทั้งเขียนชื่อ และข้อความขอพรลงบนโคม ก่อนที่เราจะนำโคมไปแขวนด้วยตัวเองเนาะ และจะพบกับบรรยากาศโคมไฟหลากหลายสีสันสวยงาม ทั้งในทั้งกลางวันกลางคืน เปรียบประดุจดังทะเลโคมเลยเจ้า นับเป็นแสนแสนดวง และยังได้กราบนมัสการขอพร พระธาตุหริภุญชัย เพื่อเป็นความสิริมงคลของเฮาแหมตวยเจ้า
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาบูชาโคมนะครับ
ครับตอนนี้ก็มาบูชาโคมแขวนนะครับนะ
สีอย่างดี
ครับ
ส้ม
สีส้มไหม
เขียว
ได้แล้วนะครับ
ได้แล้วเดี๋ยวไปเขียนชื่อติดตรงโคมเจ้า
ครับ
จุดแสงสว่างให้กับตัวเองให้ชีวิตดีขึ้นเนาะ
ครับ
ไปทางไหนก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเจ้า
เขียนชื่อแล้วก็ขอพรนะครับ
คำอวยพรได้ก่อน Beerทริป นี่จะยาวหน่อยนะ ไปเดี๋ยวไปหาที่แขวนกันนะเป็นสีเป็นสี
อ่ะ ขอพรเสร็จแล้วได้เวลามาแขวนโคมกันแล้วนะครับโอ้โห
โอ้
ครับ
มันต้องมีเล็ก
ได้ไหมเอ่ย อ่ะหลังจากที่เราไปแขวนโคมแล้วก็สักการะกราบไหว้บูชาเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็มาเดิน เติมพลังเนาะครับมาซื้อน้ำปั่น
น้ำปั่นก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะมาเดินดูของกินนะครับ
สายเราเลยนะของกิน
ครับ อ่ะ ซื้อน้ำปั่นแล้วเนาะ
ป่ะ
ก็ เห็นไหมครับว่าขายแต่ห้าโมงเป็นต้นไปนะครับห้าโมงเย็น
แม่เมื่อวานบะหมี่เนอะสตรีทฟู้ดนี่นะต้องมาห้าโมง
ครับ เราเดินดูของกินกันอีกแล้วนะไส้กรอกอีสาน
ก็หอมหอม
ครับ ซาลาเปาข้าวโพดคลุกเนย
โมเลนน้ำเต้าหู้
ชูรสปาท่องโก๋ครับปาท่องโก๋สเปน
ชูรส
โอนเลยนะคะ
หน่อไม้
มาแล้วเจ้า
ขนมจีนขายยังไงเจ้า
ชุดละสี่สิบบาทจ้า
ปิดกี่โมงเจ้านี่สามทุ่มค่ะสามทุ่ม
สามทุ่ม ใกล้ละ สองทุ่มกว่าครับตอนนี้ครับ
มันไม่ปิดเจ้ากันอ่ะ
แล้วแต่คนจะเก็บ
แล้วแต่คนขาย
แต่ตั้งห้าโมงเย็น
เอาแต่ตั้งอ่ะเริ่มห้าโมงเย็น
ครับ
แค่นี้เอามีขายดี
แมลงหนอนไหม
ผักตักเอง แตงกวา เย็นๆหน่อย บาย ขนมโบราณ
โอ้ขนมตาลเพชรบุรีสามกระทงยี่สิบ ครับ
ผัดไทยกระเจ้า
อะไรก็ได้กินนั่นแหละ
ร้อนๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะร้อนๆใหม่ๆเลยค่ะ
ก็ห่อ
อ๋อเลยก็ได้ละ
จะกล่องไหมคะ
เอาห่อธรรมดาห่อหนึ่ง
น่ากินเลย
ได้เจ้า
เจ้าเส้น
ได้แต่ก๋วยเตี๋ยว
ธรรมดา ได้กับก๋วยเตี๋ยวอันนี้มันได้ทานแบบเซ็ตจ้ะ
แม่ กำลังใช่ค่ะกำลังลงเลยค่ะ ลูกค้าปรุงไหมคะปรุงเลยไหม
กำลังลง เจ้าจะใส่ไปเลยก็ได้
ได้เลยค่ะ
อ่ะปรุงรสหน้าร้าน
ด้านหน้าเลยค่ะ จะสามสิบบาทเจ้า
สามสิบบาท
หวานอยู่นะแก่กลมกล่อมเหมือนกันเนาะ
ต้องลองชิมดูก่อนค่ะแต่ว่าถั่วลิสงไม่ได้ใส่ฮื้อนะคะ
โอ้เจ้านี้ก็มีขนมจีบ
ชิ้นละสิบบาทนะคะ
ครับ ปอเปี๊ยะนะชิ้นละสิบบาท
ขายทุกนะ
ชิ้น
โอ้ชิ้นเยอะเลยเนี่ย
ใส่แบบนี้นะ
ไม่ขาย
ทำไมอยากให้อยากดูค่ายสุดอ่ะ
เดินลัดเลาะดู ของกิน
สิบบาทนะเจ้า
ครับ
ฮะ
สิบบาทสิบบาท สิบบาทสิบบาทอ่ะ
ไส้ที่
โอ้ไส้ก็น่ากินนะ
ไส้ย่างหอมหอม
บาทค่ะ
สิบบาททุกไม่เลยครับ
ครับ
เอาก็ ชิ้น ระเบิด ของทอดเนาะ
ใส่ก็กับใส่เจ้า
ซาบะซาบะครับ
ครับ
ก็ลูกชิ้นนักเนาะหลายร้าน
อารันบอก
ปลาหมึกย่าง
เจอดิ
ก็ เดินแขวนโคมเสร็จก็จะมีโซน ของกินให้เดินเลือกหลายร้านนะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นนะไฮโซเนี่ยอร่อยนะไฮโซไส้กรอก
ครับ โอ้เป็นวุ้นเส้นเหรอเอานะสักหน่อยไหม ลูกละสองบาท ใส่กรอกวุ้นเส้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เมื่อวานลูก ค่ะ ใจค่ะ
จ๋า
ปูจ๋าปูจ๋าทรงเครื่องนะลูกอร่อยนะคะราดน้ำจิ้มราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะตัวนี้
โอ้ กุ้งจ๋าปูจ๋า ครับ กระทงละสิบบาท
เอ๊ะเอาคุณคุ้นหน้ากับที่ไหนฮะน้องสาวนี่
เคยขายข้าวซอยยอม
อ๋อเหรอ
ครับ
ชอบที่แม่ดูอยู่
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เออคุณคุ้นหน้าอยู่นะ
ของทอด
โต้อยู่ก่อนด้านหน้านะคะ
มะพร้าวปั่น
อย่างนี้เจ้า
มีหลายร้านให้เลือกโอ้นี่ชิ้นยักษ์
ลูกละสิบห้าบาทยำฟรี
แล้ว
ครับ
แม่ให้จบอะไร
นี่อะไรเอ่ย
โกโก้เข้มข้นค่ะ
อ๋อขนมเบื้อง
ไส้ทะลักเลย
ครับ เพิ่งเริ่มทำ หอมเลย ครับ
ไส้เน้นๆ
ไปเดินไปต่อ
ไข่ยัดไส้ ไข่ครกครับ ไข่โคกไข่ยัดไส้ ไม่แน่นะไม่แน่นะขาวหมู เอาเหนียว ไม่ต้องกลัวหิวของกินเยอะแยะ
หลายอย่างนะ
หลายอย่าง
ครับ
บาทยี่สิบบาทเลยค่ะ
ครับ บาร์บีคิว
บาร์บีคิวรับอะไรไหมคะมีบาร์บีคิวมีลูกชิ้นปิ้งกินคู่กอง
จ้า
ข้าวเหนียวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำกะทิ
ข้าวเหนียวค่ะ
เออข้าวเหนียวได้ปะ
ข้าวเหนียว
ห่อตัวใด
ข้าวกันจิ้น
ห่อละสิบห้าเจ้า
เจ้า เอาสองแอน
เจ้าสองอัน
ห้าบาท
กูมาเจ้านะ เอาอันนี้ก๋วยเตี๋ยวก่อน ก๋วยเตี๋ยวน้ำกะทิ
แต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำกะทิเอาพริกเกลือเจ้า
เจ้าสูตรโบราณ
แบบสูตรโบราณอ่า
เหนียว
ช้อนเอาเลยไหมคะ
อย่าง
อ่า
อ่ะได้แล้วนะเริ่มเต็มไม้เต็มมือละ
เจ้า
ครับ
ข้าวแคบทองม้วน
ครับ
อ่ามีประทาตนะใกล้ยี่เป็งละ
ทาโกยากิ
บาร์บีคิว
ชิมก่อนค่ะ
บาร์บีคิวหมูไก่
น้ำในรถมีนะแต่ไม่มีน้ำเย็น
ตอนนี้หิวข้าวเห็นอยากก็อยากกินแล้วเหรอ
เปล่า ใครได้เจ้า
อันนี้
ไม้ซาวบาทเจ้า อันนี้เหรอ
หมึกย่างเหมือนงานวัดเลยนะ
โอ้โหยาวไปโน่นเลยนะ ปลาหมึกย่าง
หมึกย่างโอ้โห ได้มาหลายอย่างเลย
คือถ้าเกิดมาแขวนโคมที่นี่ก็จะ ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะออกมาข้างนอกนะครับ
ใช่ค่ะ
ของกินเพียบเลย โอ๊กวุ้นนะ
พวกวุ้นตบตูด
ครับ
ต้องตบตูดมันถึงจะออกมา อ่าผลไม้ก็มี
กาแฟโบราณ
อืมมีป๊อปมีป๊อป
ครับ
ชมน้ำกันไหมเหรอ หมึกตึ๊บ มีคนส่องป่า
ครับ ก็ได้ของกินแล้วเดี๋ยวเราจะ เติมพลังยามค่ำเนาะ
เติมพลังก่อน
ครับ
ทำบุญเรียบร้อยเดี๋ยวต้องเติม เติมท้องนิดนึงไม่ได้กินข้าวเย็นเจอเจ้ามาแอลกันได้นะเจ้าที่นี่ลำพูนวัดพระธาตุหริภุญชัยนะเจ้า
ครับ ครับ
ไป
ขนมเบื้องแม่ผ่อง
ขนมเบื้อง
อีกน้อยหนึ่งสามสี่ร้านนี่เขาผัดผัดไทย
ผัดไทยโบราณเนี่ย
วัน ตุ้งๆเลยอ่ะ
ครับ
ป้าหลิงผัดไทยโบราณ
หอม
อืมหอม
เจอร้านไหนก็อยากกิน
พอละได้พอสมควร
ครับ
ขายของคล้ายๆกันระวังให้โลก ไปกลับกันเจ้า อุ้ยไส้กรอกไฮโซ
อ่ะชิม
ไส้กรอกวุ้นเส้น วุ้นเส้นใสๆเลยนะ
ครับ
อืม เผ็ด ไส้กรอกเผ็ดอยู่แล้ว อร่อยเผ็ด วุ้นเส้นล้วน
อือหือ อร่อยไหมถ้าอร่อยไปซื้ออีกรอบไหม <laughs> ถ้าอร่อยเด็ด
กินให้หมดก่อน
วกกลับไปซื้ออีก
เยอะมาก
อ่ะอะไรอีกครับมา
ทองสุก ลูกชิ้นทองสุก
อือหือ กิน
อืม อร่อย ข้ามแก้มนะ
ครับ
ต้องมาสักหกโมง แล้วเห็นแสง
แต่เรามาค่ำเนาะ
ตอนกลางวัน
เรามาค่ำก็เลยจะเป็นแสงไฟเนาะครับ
ครับ สวยมาก
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเลย
แม่น อิ่มท้องอิ่มบุญไปตามๆกันคนเยอะมาก
ครับ
ที่จอดรถนี่ต้องแบบ รอกันออกอ่ะ
อ่ะชิม
ขนมจีบ อืม มีให้เลือกหลายร้านแต่ร้านนี้เด็ดเนอะ
ครับ
น้ำจิ้มอร่อย มาเอากันนะเจ้า มีถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกา ลอยลอยกระทง